โอ้ย
นี่คือการนี่คือการระเบียงครับ
พระเอกยัง เดี๋ยวพระเอกข้าว่ายังเป็นอย่างปี๊ดไปยังสั่น คือบ่ดังดีๆเนี่ย
ใช่ครับ
มองคนอย่ามองแค่ภายนอกนะครับพระเอกผู้เพิ่นมีรอยสักนะครับเพิ่นมีรอยสักเพิ่นมีการอ่าเขาเรียกว่า
ครับ เออ คอยกระเตรียมหนัง
เต็มหลังมันบ่ข
ครั่บ
อยก็คือกันเต็มหลังคือกัน
ไม่ยังรอยสัก
เคลื่อนครับผมเคลื่อนครับสามเดือนครับก็เสียใจนี่คือพระเอกหนุ่มจากเมืองรอยเกิดครับพระเอกหนึ่งพระลานชัยพระเอกหนึ่งหนึ่งหนุ่มกู้ภัยใจดีนะครับพี่น้องครับพี่น้องบ่มีเงินกินเขาก็ไปถามเราเด้อนะครับพระเอกหนึ่งพระลานชัยเป็นบ่หนูบ่มีเงินกินเขาว่าสิ
อ่า หนุ่มกู้ภัย เราโหลด ไปหาเราโหลด
ไปหาเราโหลดเราสิว่าคือกันครับบ่มีคือกันมาเขายังไม่ขอน้ำกันเราสิว่าจังซี่ล่ะพระเอกหนึ่งพระลานชัยครับสวดๆจังหวะนะครับพี่น้องครับ
เพลงหมอลำซิ่งนะครับ
พระเอกหมอลำซิ่ง
ลำซิ่งก็เลยอยากเป็นหมอลำมูนะครับ
นี่
อยากมาพันโตเจ้าของเป็น โอ้ยเป็นอย่างคอยจัดชีวะ
บัดนี้ความสามารถคือคนความสามารถมีความสามารถอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับพอพอเป็นลำซิ่งมามาเป็นหมอลำโม
อืม
พอพี่ทุ่นมองเห็นศักยภาพของเราว่าผู้นี้นะต้องเป็นพระเอกละ
อืมอืมอืม
อ่าพระเอกไม่ร้อยสักพระเอกแบบนี้นะพระเอกมาดแม่น
อืม ครับครับ
ถูกต้องบ่
ถูกต้อง
ยางไม่ใช่เรายางสิได้ลงไหลบ่ลงเลยเรายางโกงๆสิได้ปั๊บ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 
ไปเอาอะไรก็จะแกงแล้วเนาะ
แม่นบ่
ครับโอเคขอบคุณขอบคุณด้วยนะครับฝากพี่น้องแน่นะครับ
ครับผม ครับนะครับเอาผมขออนุญาตรายงานตัวผมเจมส์ณรงค์ศักดิ์กับนุ่งเดียสรันนะครับเป็นพิธีกรร่วมในมือนี้พี่น้องสวดๆในผมสองผมผมแน่ เออโอ้ยตายแล้วบอกกับว่าถึงขอบคุณ
เอาส่งต่อจอกสองครับกับคำผุนร่วมมิตรเอ่ยสไตล์มินิคอนเสิร์ตกับนางเอกสาว
เอา ผู้นำทีมงาน
น้องบาสปัทมนันท์เชิญครับ โอ้พระเอกหนึ่งพระนางเทพไปแล้วติ
พระเอกพระเอก
เออบังคิวก่อนบังคิวก่อน
เปล่าเปล่า
พอพี่ตุ้น ส่งกับว่าไม่เนี่ย
เชิญครับ
ไปก่อนเด้อวันนี้พี่น้องเอ้า
ทุกคนสิเว้าเอง
ตอนรับเดินทางพี่น้องเดินทางเข้ามาใหม่รับรอง
และตัดใจเหลือ เขาหลายครั้งเออ ปากบอกว่า สังสาร แต่ใจรักเออ ว่าเป็นห่วง ปากเบาใส แต่ใจห่วง ยังเขาควงผู้อื่นเด ใจ ได้แต่เหงา ความที่อยากบอกเจ้า ว่าอ้ายฮักจนแปรตาย ละขึ้นฮอดหลายแห้ง แต่ปากแข็ง บอกยอม ว่าเอา ไปนั่งอยุไก่แท้ ขอเสียงคนบ่มีผัวได้แล้ว แม่นบ่เนาะ
มาหลาย
ปากว่าไม่แต่ใจเรารักเขาจังจำหมดความหวังเมื่อเขาควงชายอื่นมา ต่างก็โกรธเกลียดเขาอยู่ทุกเวลาเหมือนเป็นตาเจ้าป่า